สำหรับใครหลายๆ คนที่กำลังมองหาที่พักเงินสดส่วนเกินที่สามารถถอนมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ที่มีความต้องการใช้เงิน แต่ยังต้องการได้รับดอกเบี้ยในอัตราที่สูงกว่าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไป ในขณะที่การฝากเงินในบัญชีเงินฝากประจำถึงแม้จะได้รับอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น แต่ก็ยังอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของสภาพคล่องที่ต้องการถอนเมื่อไหร่ก็ได้ วันนี้ ThaiPFA ก็เลยทำการรวบรวมข้อมูลบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบพิเศษ ที่ผู้ฝากจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราพิเศษที่สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไป แต่ยังสามารถถอนเงินมาใช้ได้ในยามที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินสด ทั้งนี้เราได้ทำการรวบรวมอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบพิเศษของธนาคารต่างๆ ณ วันที่ 22 มกราคม 2564 มาให้แล้วนะครับ และได้ทำการเรียงลำดับอัตราดอกเบี้ยที่สูงที่สุดที่อาจได้รับของแต่ละธนาคารจากสูงสุดไปยังต่ำสุดดังนี้ครับ เริ่มต้นจากบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Tisco My Saving ของธนาคาร Tisco กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.25 ถึง 2% ครับ บัญชี TMB No Fix ของธนาคาร TMB กำหนดอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์แบบพิเศษไว้ที่ 0.3 ถึง 1.5% ครับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เพิ่มค่าพิเศษของธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.5 จนถึง 1.25% ครับบัญชีเงินฝากจัดเต็มของธนาคารไทยพาณิชย์กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.25 ถึง 1.25% ครับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ UOB Stash ของธนาคาร UOB กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.25 ถึง 1.25% ครับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์พิเศษ Go Saving ของธนาคาร ICBC ไทยกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.45 ถึง 1.1% ครับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์มีแต่ได้ของธนาคารกรุงศรีอยุธยากำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.25 ถึง 1.1% ครับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คุ้มครองชีวิต 2 ของธนาคาร Land and House กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 1% ครับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Speed Saving ของธนาคาร CIMB ไทยกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.2 ถึง 0.95% ครับในขณะที่บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Ultra Saving ของธนาคารธนชาตกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.5 ถึง 0.9% ครับอย่างไรก็ตามบัญชีเงินฝากออมทรัพย์พิเศษดังกล่าวถึงแม้ว่าจะมีอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไปแต่ก็อาจจะมีเงื่อนไขต่างๆเพิ่มเติมของแต่ละบัญชีดังนี้นะครับเริ่มต้นจากบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Tisco My Saving ของธนาคาร Tisco เขาจะคิดดอกเบี้ยในอัตราก้าวหน้าตามยอดวงเงินฝากในแต่ละขั้นดังนี้ครับสำหรับเงินฝาก 60,000 บาทแรกก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยที่ 0.35% วงเงินส่วนเกิน 60,000 บาทแต่ไม่เกิน 100,000 บาทจะให้ดอกเบี้ย 2% ครับ ส่วนวงเงินที่เกินจาก 100,000 บาทแต่ไม่เกิน 1 ล้านบาทจะได้รับอัตราดอกเบี้ย 1% ครับ วงเงินส่วนที่เกิน 1 ล้านบาทจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.25% ถัดมาบัญชี TMB No Fix ของธนาคาร TMB คิดดอกเบี้ยในอัตราปกติ 0.3% บวกอัตราดอกเบี้ยโบนัส 0.8 ถึง 1.2% ขึ้นอยู่กับยอดเงินฝากคงเหลือ แล้วก็การลงทุนในกองทุนรวมผ่านธนาคาร หรือการทำธุรกรรมผ่านบัญชีที่ธนาคารกำหนดครับ บัญชีเงินออมทรัพย์เพิ่มค่าพิเศษของธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย คิดดอกเบี้ยในอัตราก้าวหน้าตามยอดวงเงินฝากในแต่ละขั้นดังนี้ครับจำนวนเงินฝากน้อยกว่า 100,000 บาทกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.5% จำนวนเงินฝากตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 10 ล้านบาทกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 1.25% ในขณะที่จำนวนเงินฝากส่วนที่เกิน 10 ล้านบาทขึ้นไป จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.6% ครับนอกจากนั้นมีการกำหนดจำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำไว้ที่ 100,000 บาทด้วยนะครับส่วนของธนาคารไทยพาณิชย์บัญชีเงินฝากจัดเต็มก็จะคิดดอกเบี้ยในอัตราก้าวหน้าตามยอดวงเงินฝากในแต่ละขั้นดังนี้ครับวงเงินไม่เกิน 100,000 บาทกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.25% วงเงินส่วนที่เกิน 100,000 บาทแต่ไม่เกิน 10 ล้านบาทกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 1.25% ในขณะที่วงเงินส่วนที่เกิน 10 ล้านบาทขึ้นไปกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.25% ครับนอกจากนั้นต้องมียอดเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชี 500 บาท และสามารถเบิกถอนได้ 2 ครั้งต่อเดือน ครั้งถัดไปจะมีค่าธรรมเนียม 50 บาทครับ ส่วนบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ UOB Stash ของธนาคาร UOB จะคิดดอกเบี้ยในอัตราก้าวหน้าตามยอดวงเงินฝากในแต่ละขั้นดังนี้ครับ 50,000 บาทแรกกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.25% ส่วนที่เกิน 50,000 บาทแต่ไม่เกิน 500,000 บาทกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.75% ส่วนที่เกิน 500,000 บาทแต่ไม่เกิน 5 ล้านบาทกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 1.25% ในขณะที่ส่วนที่เกิน 5 ล้านบาทขึ้นไปจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.25% ครับนอกจากนั้นไอ้เจ้าตัวดอกเบี้ยโบนัสที่เกินจากอัตราปกติ 0.25% นี้จะได้รับก็ต่อเมื่อยอดเงินฝากเฉลี่ยของเดือนปัจจุบันต้องมากกว่าหรือเท่ากับยอดเงินฝากเฉลี่ยของเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับถัดมาเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์พิเศษ Gold Saving ของธนาคาร ICBC ไทยจะคิดดอกเบี้ยในอัตราก้าวหน้าตามยอดวงเงินฝากในแต่ละขั้นดังนี้ครับส่วนที่ไม่เกิน 10 ล้านบาทคิดอัตราดอกเบี้ย 1.1% แต่ส่วนที่เกิน 10 ล้านบาทจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ 0.45% ครับจำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำต้องไม่น้อยกว่า 10,000 บาทและยอดคงเหลือเฉลี่ยทั้งเดือนต้องไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทครับส่วนบัญชีเงินฝากออมทรัพย์มีแต่ได้ของธนาคารกรุงศรีอยุธยาคิดดอกเบี้ยในอัตราก้าวหน้าตามยอดวงเงินฝากในแต่ละขั้นดังนี้ครับ 1.1% สำหรับยอดเงินฝากที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100,000 บาท 1% สำหรับยอดเงินฝากมากกว่า 100,000 บาทแต่ไม่เกิน 50 ล้านบาทในขณะที่ยอดเงินฝากมากกว่า 50 ล้านบาทนั้นจะได้รับดอกเบี้ยที่อัตรา 0.25% ครับจำนวนเงินฝากในการเปิดบัญชีขั้นต่ำกำหนดเอาไว้ที่ 500 บาทถ้าเปิดบัญชีผ่านช่องทางสาขาเบิกถอนได้ 2 ครั้งต่อเดือนนะครับครั้งถัดไปจะมีค่าธรรมเนียม 50 บาทครับถัดมาก็จะเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คุ้มครองชีวิต 2 ของธนาคาร Land and House กำหนดวงเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำที่ 100,000 บาทและต้องมียอดคงเหลือในบัญชีณสิ้นวันไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทด้วยนะครับลูกค้าสามารถเบิกถอนได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งครับและจะได้รับความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทั่วโลก 24 ชั่วโมง 3 เท่าของยอดเงินฝากคงเหลือในบัญชีก่อนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ 1 วันครับ แต่จะมีวงเงินคุ้มครองสูงสุดไม่เกิน 15 ล้านบาทนะครับถัดมาเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Speed Saving ของธนาคาร CIMB ไทย จะคิดดอกเบี้ยในอัตราก้าวหน้าตามยอดวงเงินฝากในแต่ละขั้นดังนี้ครับ 0.2% สำหรับวงเงินตั้งแต่ 0 บาทขึ้นไป 0.95% สำหรับวงเงินตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไป 0.8% สำหรับวงเงินตั้งแต่ 30 ล้านบาทขึ้นไป และ 0.2% สำหรับวงเงินตั้งแต่ 500 ล้านบาทครับจำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำกำหนดเอาไว้ที่ 100,000 บาทครับส่วนบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Ultra Saving ของธนาคารธนชาตจะคิดดอกเบี้ยในอัตราก้าวหน้าตามยอดวงเงินฝากในแต่ละขั้นดังนี้นะครับ 0.5% สำหรับวงเงินฝากที่น้อยกว่า 1 ล้านบาท และวงเงินฝากตั้งแต่ 50 ล้านบาทครับ 0.9% สำหรับวงเงินฝากตั้งแต่ 1 ล้านบาทแต่ไม่ถึง 50 ล้านบาทกำหนดวงเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำไว้ที่ 500 บาทขึ้นไป สามารถเบิกถอนได้ 2 ครั้งต่อเดือน ครั้งถัดไปจะมีค่าธรรมเนียม 50 บาทครับนอกจากบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบพิเศษที่จ่ายดอกเบี้ยสูงในอัตราก้าวหน้าดังกล่าวข้างต้น ปัจจุบันยังมีธนาคารพาณิชย์บางแห่งให้บริการบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบพิเศษที่จ่ายดอกเบี้ยสูงในอัตราขั้นบันไดดังต่อไปนี้ด้วยนะครับเริ่มต้นจากบัญชีเงินฝากออมทรัพย์โกลของธนาคารกรุงศรีที่ต้องเปิดผ่าน KEP แอปพลิเคชันเขากำหนดอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์แบบขั้นบันไดไว้ที่ 1.6 ถึง 1.8% ครับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Up and Up ของธนาคารทหารไทยกำหนดอัตราดอกเบี้ยบัญชีออมทรัพย์แบบขั้นบันไดไว้ที่ 0.3 ถึง 1.7% ครับเริ่มต้นจากเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของบัญชีเงินฝากออมทรัพย์โกลของธนาคารกรุงศรีที่ต้องเปิดผ่าน KEP แอปพลิเคชันนะครับจะกำหนดว่าในเดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 12 จะได้รับดอกเบี้ยในอัตรา 1.6% ในขณะที่เดือนที่ 13 ถึงเดือนที่ 24 กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 1.8% ครับการบัญชีนั้นจะต้องเปิดผ่าน KEP แอปพลิเคชันเท่านั้นขั้นต่ำในการฝากจากบัญชี KEP แต่ละครั้งต้องไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทครับส่วนบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Up and Up ของธนาคารทหารไทยนั้นเดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 6 จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.3% ในขณะที่เดือนที่ 7 ถึงเดือนที่ 12 จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.8% เดือนที่ 13 ถึงเดือนที่ 18 กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 1.2% เดือนที่ 19 ถึงเดือนที่ 24 กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 1.7% ทั้งนี้บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Up and Up จะต้องเปิดบัญชีขั้นต่ำ 25,000 บาทนะครับและทุกครั้งที่ฝากเพิ่มครั้งถัดไปก็จะต้องฝากเพิ่มขั้นต่ำ 25,000 บาทครับยอดเงินฝากรวมสูงสุดได้ไม่เกิน 30 ล้านบาทต่อคนครับการถอนเงินก่อนกำหนดต้องถอนทั้งจำนวนและได้ดอกเบี้ยตามระยะเวลาในเดือนที่ถอนและหักภาษีณที่จ่ายครับอย่างไรก็ตามการเลือกฝากเงินบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบพิเศษรวมถึงบัญชีเงินฝากแบบขั้นบันไดกับธนาคารพาณิชย์แห่งใดเราคงไม่ได้พิจารณาจากอัตราดอกเบี้ยเพียงปัจจัยเดียวนะครับแต่ยังอาจต้องพิจารณาจากปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงของธนาคารพาณิชย์แห่งนั้นๆความสะดวกสบายในการใช้บริการบริการเสริมต่างๆที่มีรวมถึงเงื่อนไขที่ธนาคารพาณิชย์แต่ละแห่งได้กำหนดไว้เพื่อประกอบการพิจารณาอีกด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ